สวัสดีครับ วันนี้พามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ อันนี้เป็นคลองส่งน้ำนะครับ คลองส่งน้ำเนี่ยอ่ามันจะมาจากอ่า มาจะมาจากลำธารมาจากน้ำตกทางเขาสองกล้องนะครับ ครับ น้ำใสมากเลยนะครับ ให้ดูน้ำ น้ำมาจากเขานะครับ มาจากเขามาจากทางน้ำตกก็สีก็จะจะใสๆหน่อย นะครับ อันนี้อยู่ที่เอ่อตำบล ตำบลเขาเพิ่มนะครับ ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้จะเป็นทุ่งนานะครับ ถนนเส้นเนี้ยจะเป็นถนนลัดนะครับ ระหว่างถนนทางทางด้านขวามือเนี่ย ทางขวามือเนี่ยจะเป็นถนนบ้านนาแก่งคอย จะจะเป็นทางลัดไปบ้านนาแก่งคอย นะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นถนนบ้านนาชะอมนะครับ ถนนถนนเส้นเนี่ยจะเป็นถนนลัดระหว่างถนนบ้านนาแก่งคอยกับถนนบ้านนาชะอมนะครับ ตรงตรงนี้เป็นเอ่อตำบลเขาเพิ่มนะครับอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกครับ พามาดูที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะมีเนื้อที่สองไร่ สองไร่สองงานครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เนี่ยครับ แปลงนี้ครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ดินแปลงนี้ติดถนนทางสาธารณประโยชน์นะครับ เป็นถนนคอนกรีต มีน้ำนะครับ น้ำไฟพร้อม นะครับ แล้วก็ ในพื้นที่ครับเขาจะปลูก ต้นต้นสักไว้ นะครับ นะฮะนี่จะเป็นต้นสัก ส่วนเขาที่เห็นนั่นจะเป็นเขาพะเนียงครับ ที่ดินแปลงเนี่ยมันมันมันจะอยู่รอยต่อตรงรอยต่อระหว่าง สระบุรีกับนครนายกนะครับสระบุรีก็ ตำบลชะอมครับ มันอยู่รอยต่อพอข้ามเขาเขาพะเนียงนะจะเป็นส่วนของชะอมครับ ของตำบลชะอม พอฝั่งฝั่งที่ดินนะจะอยู่ที่ อำเภอบ้านนานะครับ จังหวัดนครนายก ที่ดินแปลงนี้มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปี่ยวอยู่ในชุมชนนะครับ ในในในบริเวณรอบๆเนี่ยก็จะมีสวนผลไม้ มีฟาร์มผักนะครับ ฟาร์มผักฟาร์ม สวนผลไม้ฟาร์มผัก แล้วก็มีชุมชนไม่เปี่ยวนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยอยู่ครับเนื้อเนื้อที่สองไร่สองไร่สองงานนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะเลยนะครับ นะครับ บรรยากาศรอบๆที่มันจะเป็นเนินแต่เป็นเป็นเนินเขานะครับ จะได้จะได้เนินเขาลงมา แต่ว่าเสมอถนน แทบไม่ต้องถมเลยครับ แปลงนี้ นี่จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ครับ อยู่ในแหล่งชุมชนครับ ไม่เปี่ยวเลยครับ ติดกับตำบลชะอมนะครับ ตำบลชะอม แก่งคอยสระบุรีครับ ข้ามฝั่งมานี่ก็จะเป็นบ้านนานะครับ อยู่ใกล้ๆวัดเขาสองกล้องครับ อ่านี่ก็เป็นเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ นะฮะที่ที่จะเสมอถนนเลยครับ